วิดีโอนี้นะคะ ครูนาจะมาสอนบริหารร่างกายสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันส์ค่ะ โรคพาร์กินสันส์เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์สมองและระบบประสาทที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุค่ะ เกิดจากเซลล์สมองบางส่วนนะคะ ที่ทำหน้าที่ผลิตสารโดปามีนนะคะ เขาค่อยๆตายลงไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด ทำให้สารโดปามีนนะคะ ลดลงมากผิดปกติค่ะ ซึ่งเจ้าโดปามีนเนี่ยนะคะ เขามีหน้าที่สำคัญในการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ แล้วก็ควบคุมนะคะ การเคลื่อนไหวของร่างกายให้เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ เมื่อร่างกายขาดสารโดปามีนมากเกินไปนะคะ ผู้ป่วยก็จะเริ่มมีอาการเคลื่อนไหวช้านะคะ มีการตึงเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็การทรงตัวไม่ดีค่ะ แล้วก็อาการที่เราสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็คืออาการสั่นค่ะ อาจจะสั่นที่แขนหรือขานะคะ ข้างใดข้างหนึ่ง เพียงข้างเดียวก่อนนะคะ โดยจะสั่นขณะอยู่นิ่งในท่าพักนะคะ เมื่อมีการใช้กล้ามเนื้อเช่น เอื้อมมือไปหยิบของนะคะ อาการสั่นนั้นก็จะหายไป แต่เมื่อกลับมาอยู่ในท่าพักนะคะ ก็จะมีอาการสั่นใหม่ค่ะ การรักษาโรคพาร์กินสันส์นะคะ นอกเหนือจากการรับประทานยาซึ่งเป็นการรักษาหลักแล้วนะคะ การออกกำลังกายนะคะ นับว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ มีการศึกษาพบว่าการออกกำลังกายอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ จะช่วยเพิ่มการดูดซึมของยา ช่วยให้อาการโดยรวมของผู้ป่วยดีขึ้น และยังสามารถชะลอความรุนแรงของโรคได้อีกด้วยค่ะ ช่วงหน้านะคะ ครูนาจะมานำฝึกโยคะเอ็กซ์ไซส์สำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันส์นะคะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปทั่วร่างกายให้ดีขึ้นนะคะ ฝึกเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อนะคะ ลดภาวะตึงเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ให้แข็งแรงขึ้นนะคะ ช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวและการทรงตัว แล้วก็ลดปัญหาการหกล้มค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การออกกำลังกายในผู้ป่วยพาร์กินสันส์นะคะ ควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญค่ะ ผู้ป่วยพาร์กินสันส์นะคะ มักจะมีการตึงเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ โดยเฉพาะแนวแกนกลางลำตัว จึงมักจะหายใจสั้นและถี่นะคะ มีอาการหอบเหนื่อยได้ง่าย การฝึกการหายใจนะคะ ก็จะช่วยให้มีการขยายของซี่โครง มีการฝึกใช้กล้ามเนื้อกระบังลมนะคะ ช่วยให้หายใจได้ลึกขึ้นและลดอาการดังกล่าวได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย มีสติดีขึ้นนะคะ ช่วยกระตุ้นระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อ และอวัยวะภายในนะคะ ให้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ผู้ป่วยสามารถฝึกในท่านั่งหรือท่านอนก็ได้นะคะ วันนี้เราจะฝึกในท่านั่งกันค่ะ เราจะฝึกการหายใจด้วยท้องนะคะ ให้นำฝ่ามือข้างหนึ่งวางไว้ที่หน้าท้องนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งวางไว้ที่บริเวณทรวงอกค่ะ หายใจเข้านะคะ ให้เราสังเกตการเคลื่อนไหวของฝ่ามือนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกนะคะ สังเกตการเคลื่อนไหวของฝ่ามืออีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าค่ะ สังเกตดูนะคะว่าถ้าท้องของเราขยายนะคะ หรือว่ามันขยับมากกว่าทรวงอกนะคะ แสดงว่าเรามีการใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะ หรือกระบังลมนะคะ เป็นการหายใจแบบลึกนะคะ ซึ่งเป็นการหายใจที่ใช้กำลังน้อยที่สุด แล้วก็สามารถนำลมเข้าออกจากปอดได้มากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกหายใจไปพร้อมๆกันนะคะ วางมือข้างหนึ่งนะคะ ไว้ที่หน้าท้องอีกข้างหนึ่งนะคะ ไว้ที่ทรวงอกค่ะ หายใจเข้านะคะ ให้เรานำความรับรู้นะคะ ไปที่บริเวณหน้าท้อง ให้เรารู้สึกว่าหน้าท้องเนี่ยจะต้องขยับมากกว่าบริเวณทรวงอกนะคะ แล้วค่อยๆหายใจออกค่ะ รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของฝ่ามือที่ยุบลงไปนะคะ ตามหน้าท้องที่ยุบลงค่ะ นะคะ ผู้ป่วยนะคะสามารถฝึกนะคะ ด้วยการหลับตาได้นะคะ เพื่อนำความรับรู้นะคะ เข้ามาที่ร่างกายและลมหายใจของเราให้มากขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ ท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ สูดลมหายใจเข้าค่ะ ท้องค่อยๆพองออก หายใจออกค่ะ ท้องแฟบลง สูดลมหายใจเข้าไปช้าๆ ท้องขยาย แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกค่ะ หน้าท้องค่อยๆยุบลง หายใจเข้า หายใจออก สูดลมหายใจเข้าไปช้าๆ ท้องขยาย ค่อยๆหายใจออกค่ะ หน้าท้องแฟบลง เราหายใจต่อไปเรื่อยๆนะคะ อีกสัก สามสี่ รอบนะคะ เมื่อเพียงพอแล้วนะคะ ให้เรากลับสู่จังหวะการหายใจปกติของเรานะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ